สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPad Gen 6 นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันเลยดีกว่า โอเคนี่นะฮะ สภาพสวยมากๆเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ ซื้อไปท่านก็ใส่ ID Apple ของท่านแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ ใช้เป็น Wi-Fi ผ่านบ้านกันผ่านแช่เป็น Wi-Fi ใช้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่นะฮะ ครับสวยๆเนาะกล้องสวยๆนะครับ โอเคนะครับ มาดูภายในกันดีกว่านะฮะนี่นะครับเป็น iPad นะครับรุ่นที่ 6 นะครับหรือ Gen 6 นะครับเป็นเครื่องไทยนะฮะความจุ 32 GB นะครับเป็นเครื่องไทยนะครับผม โอเคนี่ก็มาถึง ปรับแสงลดแสงนะฮะนี่ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับนี่นะฮะ ปกตินะครับเครื่องไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับเดิมๆนะครับ โอเคนะมาฟังเสียงกันดีกว่า นี่นะฮะ ปรับเสียง <laughs> ปรับเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับทุกฟังก์ชันปกติหมดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มาถึงโหมดถ่ายภาพกันนะครับ โหมดถ่ายภาพก็นี่เลยนี่นะฮะ นี่นะครับ ชึบ นี่นะครับ ถ่ายภาพได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเนาะ แล้วก็มาถึงโหมดกล้องโหมดถ่ายภาพกล้องหน้านะครับนี่นะฮะ นี่นะครับกล้องหน้าก็ทำงานได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะถ่ายรูปได้ปกติหมดนะครับ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็น เคสนะครับเคสอย่างดีเลยเนาะเคสตัวนี้ทำให้เสียงดังขึ้นแล้วก็เพราะขึ้นนะครับมันจะไปอยู่ใต้ลำโพงเนาะเสียงใช้เคสนี้เสียงจะค่อนข้างจะดังดีแล้วก็ชัดเจนดีนะครับแล้วก็มีเป็นหัวชาร์จของเขาเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีเป็นสายชาร์จนะครับเดิมๆเขานะครับผม โอเคนะครับท่านใดสนใจนะครับทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับหรือไม่สะดวกทักมา ไม่สะดวกทักเฟซทักไลน์มาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับส่วนเรื่องสเปคนะครับของตัวเครื่องนะครับแล้วก็ราคานะครับจะลงอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ